ข้อที่สาม เขาถามว่า ในแต่ละปีแม่บ้านใช้น้ำยาถูพื้นขวดละ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตร จำนวน สี่ ขวด นะคะ ในเวลาหนึ่งปีแม่บ้านใช้น้ำยาถูพื้นทั้งหมดเท่าไหร่ ทำยังไงดี คำว่าในแต่ละปี แต่ละปีในที่นี้หมายถึงหนึ่งปีใช่ไหมแต่ละปีแต่ละหนึ่งปีทุกๆหนึ่งปีทุกๆหนึ่งปีทุกๆหนึ่งปีแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้มันมีคำว่าอะไร ขวดละใช่ไหมแม่บ้านใช้น้ำยาถูพื้นขวดละ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตร อ่ะจำนวนสี่ขวดเด็กๆก็มาดูว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เด็กๆจะเขียนอะไรก็เขียนสิ่งที่เขากำหนดให้มานั่นแหละ ในแต่ละปีแม่บ้านใช้น้ำยาถูพื้นขวดละ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรจำนวนสี่ขวดนี่ไงแค่นี้เองนะคะทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามในเวลาหนึ่งปีแม่บ้านใช้น้ำยาถูพื้นทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะหนึ่งปีเขาจะใช้น้ำยา ไปเท่าไหร่ถ้าจินตนาการลองนึกดีๆก็คือว่าหนึ่งปีจะใช้ไปเท่าไหร่แสดงว่าก็มาดูที่โจทย์ที่เขาบอกอยู่แล้วว่า ในหนึ่งปีนั้นน่ะแต่ละปีอ่ะ แต่ละปีอ่ะเขาใช้น้ำยาถูพื้นไปขวดละ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรเขาจะใช้แค่ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรไหมคะ ใช่ไหมใช่ไหมแต่เขาบอกว่าจำนวนเท่าไหร่สี่ขวดแสดงว่าโอ้โหต้องเอา สามพันแปดร้อย เนี่ยไปบวกกันสี่ครั้งเลยใช่ไหมในหนึ่งปีอ่ะเนี่ยในแต่ละปีก็คือนี่หนึ่งปีนะหนึ่งปีเนี่ยไอ้ขวดนึงเนี่ยมันขวด สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรแต่เขาใช้ไปสี่ขวดใช่ไหมคะหนึ่งปีนี่ใช้ไปตั้งสี่ขวดดังนั้นวิธีการทำจะหายังไงเด็กๆก็มาดูการวางแผนแก้โจทย์ของเขานี่ค่ะ ของเขาก็บอกว่าหนึ่งปีนะคะสมมุติว่าหนึ่งปีนี่เขาใช้สี่ขวดเด็กๆก็ต้องเขียนเส้นจำนวนเป็นสี่ช่องใช่ไหมคะเป็นสี่ช่องในหนึ่งช่องนี้ก็คือเป็นใช้แทนหนึ่งขวดนะคะขวดนี้ก็คือ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรใช่ไหมอ่ะตรงนี้ก็ สามพันแปดร้อย ตรงนี้ก็ สามพันแปดร้อย ตรงนี้ก็ สามพันแปดร้อย ใช่ไหมคะ ใช้น้ำยาถูพื้นทั้งหมดกี่ลิตรกี่มิลลิลิตรถ้าเกิดว่าพวกเราเอาไปบวกกันทั้งหมดสี่ครั้ง เด็กๆก็จะเขียนเขียนยากใช่ไหมมันจะเขียนยากอ่ะมันมันมีบรรทัดแค่นี้เขาเลยใช้วิธีการคูณนะคะความหมายของการคูณก็คือการที่นำเอาตัวเลขเนี้ย ตัวเลข สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรเนี่ยไปบวกกันสี่ครั้งการบวกซ้ำเรื่อยๆนะคะเลขตัวเดิมบวกซ้ำเรื่อยๆก็คือการคูณนะคะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมาดูอ่ะ คุณครูจะพิสูจน์ให้ดูเลยนะคะ เด็กๆเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ไปแล้ว สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ เด็กๆก็เขียนไปแล้ว การวางแผนการแก้โจทย์ส่วนนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำนะคะ ในหนึ่งปีนะคะ หนึ่งปีเนี่ย นี่คือหนึ่งปีนะ หนึ่งปีเขาใช้กี่ขวด ใช้สี่ขวดใช่ไหมคะ อ่ะ เด็กๆก็วาดภาพขวดมาทั้งหมดสี่ขวดนะคะ อ่ะ นี่มีสี่ขวด ขวดครูไม่สวยนะ ขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ มีสี่ขวด แต่ละขวดนี่คือ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรนะคะ นี่ก็ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตร นี่ก็ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตร นี่ก็ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตร เห็นไหม ถึงโจทย์กำหนดมาให้แค่นี้ แต่เวลาที่เด็กๆมาออกแบบการทดลอง มาออกแบบสิ่งที่ อ่า การ อ่า การวางแผนการแก้โจทย์เนี่ย มันจะเขียนออกมาได้เยอะเลยนะคะ แล้วทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ ทีนี้น้ำยาที่ได้เนี่ยมันมีขนาดเท่านี้แล้ว แล้วในหนึ่งปีนี้มันใช้สี่ขวดใช่ไหม เด็กๆก็เลยต้องเอาเนี่ยตัวเลขทั้งหมดนี้มาบวกกัน เพื่อที่จะให้ได้ว่าทั้งหมดนี้มันใช้กี่มิลลิลิตร ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเอามาบวกกันแบบนี้ อ่ะ คุณครูก็ให้เหมือนกันนะ แต่คุณครูคิดว่าวิธีการที่จะง่ายก็คือจะต้องเอามาคูณกันนะคะ เอามาคูณกันยังไงล่ะ วิธีการคูณ ทำไมถึงใช้วิธีการคูณ เพราะว่า เพราะว่า มันเป็นการบวกตัวเลขซ้ำค่ะ ตัวเลขตัวเดิมก็คือ สามพันแปดร้อย บวก สามพันแปดร้อย บวก สามพันแปดร้อย บวก สามพันแปดร้อย ก็ดูว่า สามพันแปดร้อย นั้นมันบวกกันกี่ครั้งนะคะ สามพันแปดร้อย ขวดที่หนึ่งก็คือครั้งที่หนึ่ง ขวดที่สองก็คือครั้งที่สอง ขวดที่สามก็คือครั้งที่สาม ขวดที่สี่ก็คือครั้งที่สี่ เด็กๆก็จะเห็นว่ามันบวกกันสี่ครั้ง นั่นก็คือการที่เอา สามพันแปดร้อย ไปคูณ อันนี้ สามพันแปดร้อย เท่าไหร่นะ มิลลิลิตรใช่ไหมคะ ไปคูณกับ ขออภัยนะคะ อ่ะ ไปคูณกับ สี่ขวดใช่ไหมคะ อ่ะ จำได้ไหมที่ครูบอกว่าถ้าเป็นการคูณกันเนี่ย หน่วยมันจะไม่เหมือนกันเวลาเอาไปคูณนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็เท่ากับว่า เราต้องเอาไปคูณกันแล้ว เด็กๆก็ลองเอาสี่ไปคูณดูนะคะ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่แปดเป็นเท่าไหร่ สี่แปด สามสิบสอง สี่แปดเป็นสามสิบสองนะคะ สี่แปดได้สา มสิบสอง เลขสองนี้จะต้องเอามาใส่ข้างล่างแล้วเลขสามต้องกลายไปเป็นตัวทดก็คือทดหลักถัดไปนะคะสี่ แปด สามสิบสองก็คือใส่สองทดสามต่อมาสี่ สามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้านะคะสี่คูณสามเป็นสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใส่เลขห้าให้ตรงกับเลขสามตรงนี้แล้วก็เลขหนึ่งก็หลักถัดไปนะคะไม่ตรงกับอะไรก็ช่างมันทีนี้ตัวเลขมันมีทั้งหมดห้าหลักนะคะห้าหลักเวลาเด็กๆจะใส่คอมมาเด็กๆต้องนับนะคะหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สามพอมันอยู่หน้าเลขเอ่อหน้าหลักที่สามเด็กๆต้องใส่คอมมาใช่ไหมคะแต่บังเอิญข้างหน้าต่อไปเนี่ยมีแค่สองหลักใช่ไหมถ้ามันมีหลักที่สามนี่ก็ อ่ะพอถึงหลักที่สามก็ยังไม่ได้ใส่แต่จะต้องมีหลักถัดไปอีกก่อนใช่ไหมมันถึงจะใส่ได้ใช่ไหมคะทุกสามหลักจะต้องใส่คอมมานะคะดังนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย เท่าไหร่หน่วยเป็นมิลลิลิตรใช่ไหมคะมิลลิลิตรนะลูกทีนี้ หรือถ้าเด็กๆบวกกันถ้าเด็กๆเอามาบวกกันทั้งทั้งทั้งสี่ตัวเลยอ่ะดูซิว่ามันจะเท่ากันไหมอ่ะมันเอามาบวกกันสี่ครั้งพิสูจน์การคูณนะคะการคูณคือเอาตัวเลขที่มันเหมือนกันมา ตัวเลขซ้ำกันนะคะมาบวกกันใช่ไหมก็ดูว่ามันคูณมันเออมันมันบวกกันกี่ครั้งก็คือเอาตัวเลขแค่ตัวเดียวตรงนี้ไปคูณจำนวนครั้งที่มันบวกใช่ไหมก็มันก็ได้แบบนี้ออกมาทีนี้ลองมาทำดูว่าตัวเลขมันจะเท่ากันกับตรงนี้ไหมอ่ะดูนะ ศูนย์บวกกันก็ได้ศูนย์นี่ศูนย์บวกกันนี่ก็ได้ศูนย์ แปดเนี่ยแปดบวกแปดเป็นเท่าไหร่แปดบวกแปดเป็นสิบหกใช่ไหมคะอ่าบวกแปดบวกแปดเป็นเท่าไหร่ นับได้เท่าไหร่ เป็นสามสิบสองใช่ไหมคะลองไปบวกดูนะได้สามสิบสองอ่ะก็ใส่สองตรงนี้แล้วก็ทดสามข้างบนนะคะทีนี้ลองนับเลขสามสิอันนี้คือสามแล้วใช่ไหมสามบวก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเห็นไหมคะว่าตรงกันนะคะอ่าตรงกันก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย มิลลิลิตรตรงกันเลยนะคะแต่คราวนี้ใน หนังสือเขาเขียนแบบนี้ค่ะเขาให้เขียนเป็นลิตรกับมิลลิลิตรเพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆหาออกมาเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ทั้งสองบรรทัดมาเขียนก่อนก็คือน้ำยาถูพื้นขวดละ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรนะคะ หรือเด็กๆก็เขียนลงไปสาม สามลิตรแปดร้อยมิลลิลิตรใช่ไหมคะ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรต้องเขียนให้มันเป็นหน่วยลิตรกับมิลลิลิตรนะคะ สามพัน มิลลิลิตรก็คือสามลิตร แปดร้อยมิลลิลิตร มันยังไม่ถึง หนึ่งพัน นะคะ ก็เขียนแค่ แปดร้อย มิลลิลิตรไว้ ทีนี้น้ำยาถูพื้นจำนวน สี่ ขวดก็เขียนลงไปใช่ไหมคะ คราวนี้เวลาที่เด็กๆหาคำตอบออกมานะคะ เวลาที่เด็กๆหาคำตอบออกมาเด็กๆจะต้องเอา สี่ ไปคูณกับ แปดร้อย ก่อน แล้วค่อยเอา สี่ ไปคูณกับ สาม นะคะ เอา สี่ ไปคูณ จำนวนมิลลิลิตรก่อน เนี่ย สี่ ไปคูณจำนวนมิลลิลิตรก่อน แล้วค่อยไปคูณลิตรนะ อ่ะ ทีนี้ สี่ ไปคูณ ศูนย์ ก็ได้ ศูนย์ สี่ คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ สี่ คูณ แปด เป็น สามสิบสอง แบบนี้ใช่ไหม เขียนแบบนี้ได้อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเด็กๆก็เอา สี่ ไปคูณ สาม ก็ได้ สิบสอง เหมือนกัน ใช่ไหมคะ สิบสอง เหมือนกัน คราวนี้ จะเห็นว่าบรรทัดนี้เขาดึง สาม ที่มันมีมีหน่วยเป็น สามพัน มิลลิลิตรนะคะ อ่ะ มัน มันถึงมันเกินมา สาม ใช่ไหม เด็กๆต้องดึง สาม มาบวกกับ สิบสอง ให้มันเป็น สิบห้า ใช่ไหมคะ อ่ะ มันก็จะได้ สิบห้า ลิตรกับอีก สองร้อย มิลลิลิตร ใช่ไหมคะ หรือใครที่ทำวิธีนี้เหมือนคุณครูนะ แบบนี้คุณครูก็ให้เด็กๆก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย มิลลิลิตร แต่เด็กๆจะต้องแปลงหน่วยนะคะ แปลงหน่วยโดยดึงเอา หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย ให้มัน ให้มันกลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็น สิบห้า ลิตรใช่ไหมคะ กับอีก สองร้อย ก็กลายเป็นมิลลิลิตรแบบเขานะคะ ก็จะได้คำตอบว่าในเวลา หนึ่ง ปีแม่บ้านใช้น้ำยาถูพื้นทั้งหมด สิบห้า ลิตร สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ โดยการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ก็บอกว่าเนื่องจาก สามพันแปดร้อย มิลลิลิตร เท่ากับ สาม ลิตร เห็นไหม แปดร้อย มิลลิลิตร ซึ่งใกล้เคียงกับ สี่ ลิตรนะคะเขาใช้ค่าประมาณในการใกล้เคียงมาบอกเอานะคะ อ่ะ เมื่อนำมาคูณด้วย สี่ จะได้เท่ากับ สิบหก ลิตรนะคะ คำตอบที่ได้ควรใกล้เคียง สิบหก ลิตร ดังนั้น สิบห้า ลิตร สองร้อย มิลลิลิตร จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ อ่ะ โอเค สำหรับข้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ